สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันค่ะพี่จ๋า องค์แรกจะเป็นไอ้นี่ค่ะพี่หนูไม่รู้ว่าเป็นนางพญาหรือเปล่านะคะพี่นะคะ มีทั้งหมดสี่องค์ค่ะตรงหน้าอกจะมีจุดทองทองค่ะพี่จุดทองทองนี้หนูก็ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ นะคะในกรอบเดียวกันจะมีนางพญาอยู่ทั้งหมดสี่องค์จ้ะพี่จ๋าชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นนางพญานะคะพี่นะคะมีตะกรุดฝังอยู่ตรงกลางหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะจุดตรงทองจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋ากุมารจะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่กุมารตัวนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะช่วยในเรื่องค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงก็นิมนต์ไปได้นะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ห้าร้อยบาทจ้ะ เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับกุมารตัวนี้นะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าขนาดตั้งหน้ารถนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าขอไปที่แปดร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินนี้สวยจริงๆจ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้จ้ะ ขนาดตั้งหน้ารถนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าของที่ไหนประมาณก็ประมาณนิ้วกลางจ้ะ ประมาณนิ้วกลางประมาณนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะนะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะไม่ทราบจ้ะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะคอนเป็นของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อพินะด้านในจะมีน้ำมันอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตะกรุดคู่ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าอันนี้ก็หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ตะกรุดคู่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดคู่เก่าไม่ทราบที่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สลอดกอเชือกถักจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ สลอดกอเชือกถักนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเชือกถักเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นเชือกถักเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมจ้ะเป็นกล่องไม้กล่องเล็กนะคะพี่นะคะกล่องนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ กล่องนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะมีสีผึ้งมีสีวลีจ้ะพี่จ๋านะคะ มีพระหน้าปกมี ตะกรุดจ้ะพี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งสีแดงอย่างนี้นะคะพี่ตลับนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ตลับนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นตลับหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านบนจะมีเหรียญหลวงปู่ทิมอย่างนี้นะคะพี่เป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆก็ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้าส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะนะคะ มีรูปหล่อมีตะกรุดจ้ะพี่จ๋าชุดนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุด อ่าเป็นตะกรุดพร้อมรูปหล่อพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระชัยเอ้ยพระงั่งจ้ะพี่พระงั่ง ตัวนี้หกร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระงั่งตาแดงแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะตามสภาพจ้ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์และเบอร์โทรอ่าและโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นพระงั่งตาแดงนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ตัวนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะเป็นทรงเหมือนพระพุทธจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไปที่หกร้อยบาทจ้ะ พระพุทธ นะจ๊ะ มาในกรอบพลาสติกจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้หลวงพ่อปานขี่นกจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะเป็นหลวงพ่อปานเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ส่วนองค์นี้จ้ะลืมเลย เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะด้านหลังฝังตะกรุดคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงขุนแผนปัวทิมขุนแผนหลวงปู่ทิมลิ้นพันจ้ะพี่จ๋าลิ้นพันกันเนาะอันนี้จะเป็นขุนแผนปู่ทิมด้านหลังจะฝังตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้จ้ะคุณลูกค้าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะพี่จ๋านะคะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านในเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะมีขุนแผนแล้วก็จะมีไอ้ตะกรุดหนึ่งดอกอันนี้หกร้อยบาทจ้ะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตลับสีผึ้งนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาพ่อทับวัดอนงจ้ะ นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่ขาเนื้อไม่กระสิทธิ์นะคะด้านหลังมีรอยจานคุณลูกค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ปู่สุขนี้เลื่อมพลาสติกพร้อมใช้งานอย่างนี้นะคะพี่ขารับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่นะคะด้านในจะมีเหรียญปู่สุขค่ะพี่ขาแล้วก็จะมีหมากนะคะพี่จะมีผ้าแล้วก็จะมีเชือกแล้วก็เศษอะไรไม่รู้ค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้าตามภาพนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เหมือนกันจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นกิ่งอย่างนี้จ้ะพี่ด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแอดไลน์มาได้จ้ะพี่หรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะชื่อไลน์จะชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋า <coughs> ปิดตาปู่โต๊ะจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้า ยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบห้านี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่พระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะมีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อเอี่ยมจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะองค์นี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังจะเป็นหนุมานจ้ะ นะคะเป็นเหรียญพ่อกลวยนะคะด้านหลังหนุมานจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรจ้ะเป็นเหรียญจอบนะจ๊ะเป็นเหรียญจอบพ่อเพชรจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะด้านหลังมีรอยจ้ะไอเป็นเนื้อเมกพัดจ้ะขอโทษจ้ะเป็นเนื้อเมกพัดนะคะด้านหลังมีรอยจานองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าเนื้อเมกพัดด้านหลังมีรอยจานจ้ะ ปิดตาไม้แกะปิดตาปิดตาไม่รู้ว่าเขาทำมาจากไม้อะไรนะคะพี่หรือว่าทำมาจากอะไรเพราะว่าเบามากจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาฝังตะกรุดไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทเหมือนกันจากคุณลูกค้านะคะ ฝังตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ท้าวเวสจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ท้าวเวสองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อยอดจ้ะ อันนี้เป็นพระพุทธไม่ทราบที่จะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะตามสภาพจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังตามสภาพนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หกร้อยบาทจ้า เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นสิ่งนะจ๊ะพี่ สิ่งห้าร้อยบาทจ้ะ สิ่งห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่พิมพ์สองหน้าจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ